แล้วก็ยังไงชั่วโมงนี้ต้องฝากให้ด้วยนะครับผมกับร้านเครื่องเสียงดีๆมีคุณภาพในยุคนี้นะครับผมกับร้านพรณภาคาร์ออดิโอนะครับผม
ของเรา
บริหารงานโดยช่างมิกนะครับพร้อมกับทีมงานมืออาชีพมากมายนะครับ
เพียงให้ใจเราเข้มแข็ง ได้มี
ไม่ว่าจะขึ้นแผง sound สวยๆนะครับตี concept สวยๆนะครับไล่ระบบสัญญาณนะครับผม
ในอก
ทีมงานร้านเราเนี่ยมีไว้บริการได้มากมายหลายสไตล์เลยนะครับ
ใช้เวลา ยังมีคนอีกมากมาย ที่ถูก
แล้วก็ท่านใดที่สนอกสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามครับได้ที่เบอร์โทรนะครับ 061
เช็ด
075 9223ครับกับช่างมิกได้เลยนะครับ
เดินหน้าต่อไป ก็เพราะความรักมันไม่เคยทำร้ายใคร แต่คนไม่จริงใจ เท่านั้นที่ทำร้ายกัน เจ็บในวันนี้เป็นบทเรียนและสอนให้จำต่อไปจะไม่ถลำจะหลงน้ำคำคนหลายใจ
นี่แหละครับกับผลงานเพลงช้าๆเพราะๆนะครับผมกินใจนะครับผมรึงซึ้งตรงนี้นะครับผมนี่คือร้านพรณภาคาร์ดิโอจัดให้นะครับ
เพียงให้ใจเราเข้มแข็ง ได้มีแรงต่อสู้ไป เป็นแผลในอกข้างซ้ายไม่นานก็หายต้องใช้เวลา ยังมีคนอีกมากมาย ที่ถูกทำร้ายเพราะคำว่าเลิกราเก็บความเข้มแข็งเช็ดคราบน้ำตา
อย่างว่าแหละครับผมความรักนะครับผมความรักก็เหมือนการก่อไฟนะครับผม กองไฟไม่ใส่ฟืนมันก็ดับนะครับความรักไม่ใส่ใจมันก็จบนะจ๊ะ
มันไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่ไอ้คนหลายใจ เท่านั้นที่ทำร้ายกัน เจ็บในวันนี้เป็นบทเรียนและสอน
แล้วก็ช่างมิกฝากบอกมานะครับขยะนะครับ
ไป
ถ้าเรารักโลกให้ทิ้งลงถังนะครับแต่ถ้ารักช่างมิกอย่าทิ้งช่างมิกลงถังขยะเหมือนรักโลกนะฮะ
ก็เพราะความรักมันไม่เคยทำร้ายใคร แต่คน ไม่จริงใจ เท่านั้นที่ทำร้ายกัน เจ็บในวันนี้
ก็อย่างว่าเลยเนาะ
เป็นบทเรียนและ
บั้งไฟนะครับยังมีขึ้นแล้วก็มีลงนะฮะ
ต่อไปจะ
ความรักนะครับผมมีพบก็ต้องมีจากเช่นกันนะครับ
คำคนหลายใจ ต่อไปจะไม่ถลำจะลงน้ำคำ ไอ้คนหลายใจ
ฮู้อยู่ว่ารู้ตน ย้านได้ทนรัก
เพลงนี้เอาใจช่างมิกเลยนะครับผมวันนี้ขับช้าๆเพราะๆนะครับผมฟังกันซึ้งๆเลยครับวันนี้
น้องตัด ใจ ว่าสิไปจากอ้ายคนนี้ ฮักกะฮักแต่ฮู้อยู่ดอกว่าอ้ายต้องถอยให้น้องไปดี ให้เขาดูแลคือสิดีกว่านี้อ้ายเข้าใจ ก็ยังบ่ลืม ก็ยังคิดฮอดคือเก่า ก็มีแน่ลางเทื่อแอบเหงาแต่ก็พออยู่ไหว อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายแก่งกะดอ ยังหายใจต่อบ่ตายดอกซ้ำนี้ น้ำตาไหลก็เพราะว่าอ้ายนั้นยินดีบ่ได้มีอาการฟูมฟายที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่สวงเป็นพวงพวงก็แค่น้อยใจ บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายแก่งกระดอ
เฮ้ย
อ้ายยินดีทุก
แล้วก็ยังไงช่วงนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมลูกค้านะครับที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมที่แวะไปแวะมานะครับเรียกใช้บริการทีมงานร้านพรณภาคาร์ดิโอนะครับผม
ทน ทุกทน เมื่อได้เจอคนใหม่ที่ใช่
แล้วก็ยังไงทางร้านเนี่ยผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับ
แต่ฮู้อยู่ดอกว่าต้องถอยให้น้องไปต่อ เขาดีกว่าหลายอ้ายยังดีบ่พอ
แล้วก็ยังไงช่วงนี้เดี๋ยวเราฟังผลงานเพลงช้าๆเพราะๆกันสักครู่ด้วยครับผมกับนี่คือร้านพรณภาคาร์ดิโอครับ
ก็ยังคิดฮอด
ดีเจเริ่มจะลิ้นพันกันซะแล้ว
คือเก่า
ช่างมิกนี่มอมเหล้าขาวซะแล้ว
ก็มีแน่
ดีนะยังเหล้าขาวถ้าสาโทนี่ดีเจนี่กุ้มตายเลยนะ
ก็พออยู่ไหว
เอ้าช่างมิกว่าไง
อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายแก่งกะดอ ยังหายใจต่อบ่ตายดอกซ้ำนี้ น้ำตาไหลก็เพราะว่าอ้ายนั้นยินดีบ่ได้มีอาการฟูมฟายที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่สวงเป็นพวงพวงก็แค่น้อยใจ บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกระโดด
เอาสุดท้ายแล้ว
อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายเก่งกระดอ ยังหายใจต่อบ่ตายดอกซ้ำนี้น้ำตาไหลก็เพราะว่าอ้ายนั้นยินดีบ่ได้มีอาการฟูมฟายที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่สวง เป็นปวงปวงก็แค่น้อยใจ บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกระดอ อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายเก่งกระดอ ยังหายใจต่อบ่ตายดอกซ้ำนี้ น้ำตาไหลก็เพราะว่าอ้ายนั้นยินดีบ่ได้มีอาการฟูมฟายที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่สวง เป็นปวงปวงก็แค่น้อยใจ บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกระดอ บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกระดอ
เฮ็ดคือจังเบิดใจนี่ล่ะ บ่ห่วงบ่หาแล้วอ้ายบ่
แล้วก็ยังไงช่วงนี้เดี๋ยวเราเอาใจช่างมิกกันสักครู่ด้วยนะครับผมกับผลงานเพลงช้าๆเพราะๆนะครับผมกับผลงานเพลงนี้เลยครับผม
ไป ว่าไป ไผ
สีมาฮักหยังตอนนี้นะฮะ
ทั้งที่เฮาคบกันมาดน มีหยังก็น่าสิบอก
แล้วก็คนไหนร้องได้ร้องช่วยดีเจด้วยนะครับผม
บ่แม่นปล่อยทิ่มป่า ให้ใจกำพร้า ความหัก อ้ายค่อยๆห่างเหินน้องได้พอเผชิญกับความเหงา อ้ายลอยไปมีเขาแล้ว
เรามาบอกเลิกเฮามือนี้สิขอคืนดี โอ้ช่วยกันหน่อยแล้ว
ตอนมีคือบ่รักษา มาไขว่คว้ายังยามน้องเบิดใจ ไอ้ทิมน้อง แล้วไปมีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอ้าย สิมาฮักมาหวงน้องหยังตอนนี้ ตอนที่น้องลืมอ้ายได้ เป็นหยังตอนมีจั่งบ่ใส่ใจ มาฮู้ค่าฮักที่ให้ ตอนน้องเบิดใจแล้ว
นี่แหละครับกับ